วันนี้คุณรตีพามาเที่ยวที่ Black Forest Cafe ค่ะ ที่ Pattaya นะคะ ในด้านหน้าค่ะ ทางเข้า เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เราเดินเข้ามานะคะ ที่ Black Forest ค่ะ ในโซนนี้จะเป็นร้านกาแฟค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปกันค่ะ เปิดประตูเข้าไปนะคะ มีแอลกอฮอล์ให้ล้างมือแล้วก็วัดอุณหภูมิร่างกายค่ะ ในยุคโควิดนะคะ ต้องเข้มข้นกันหน่อย มานะคะ เราก็ต้องมาสั่งอาหารไอสั่งเค้กสั่งเครื่องดื่มที่นี่นะคะ สั่งเสร็จก็ จ่ายเงินตรงนี้เลยนะคะ หลังจากจ่ายเงินเสร็จก็ได้บิล แล้วก็ไปรอรับ นะคะ อีกเคาน์เตอร์ด้านโน้น นี่นะคะ คือ เค้กต่างๆที่มีในร้าน น่าทานนะคะ ครัวซอง ต่างๆ เค้กต่างๆนะคะ นะคะ เสร็จแล้วรอรับนะคะ จะรอรับที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะ ค่ะคือพับเพีย ถ้าใครอยากนั่งด้านในนะคะ ก็มีที่ให้นั่งค่ะ ค่ะ ที่ให้นั่ง บรรยากาศดีจริงๆตกแต่งภายในคาเฟ่นะคะ ภายในร้านกาแฟค่ะ ภายในร้านกาแฟ Black Forest นะคะ ตรงนี้คือรับอาหารรับเค้กและเครื่องดื่มนะคะ ที่พวกเราสั่ง ถ้าใครอยากนั่งตรงนี้ก็นั่งค่ะ หรือ เราก็ถือออกมานั่งด้านนอกด้านนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ให้นั่งได้อีกค่ะ หรือถ้าไม่อยากนั่งข้างในนะคะ ก็ ออกไปนั่งด้านนอกตรงนั้นได้ค่ะ ที่เราเดินผ่านมาแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปรับออเดอร์ที่ที่ เดี๋ยวไปรับ ขนมและเครื่องดื่มที่เราสั่งไว้นะคะ รอดูค่ะว่าเราสั่งอะไรบ้างนะคะ ได้แล้วเห็นไหมคะพนักงานเรียกแล้ว นี่คือที่เราสั่ง ค่ะ อ๋อมีครัวซองด้วย นะคะ วันนี้เราดื่มเครื่องดื่มที่เป็น special ของเขาคือ Black Forest จีจี้ดื่มอะไรคะ
เป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งค่ะ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะของจีจี้แล้วก็มีครัวซองด้วยหนึ่งชิ้นเราจะแบ่งครึ่งกันเพราะว่าเรากลัวเราอ้วน ไปค่ะโอ้คนสวย
ไปทานข้างนอกไหม
ไปด้านโน้นเลยค่ะ เราไปนั่งด้านนอกนะคะ
นอกใต้ต้นไม้เลยนะ
มาเดี๋ยวป้าเปิด
ดูนอกตรงนู้นแบบน้ำแบบ
ได้
ฉ่ำๆเพราะว่าห้องแอร์เรานั่งบ่อยแล้ว
ได้ค่ะ ใช่เราไม่ชอบ มันแอร์มันเย็นเรารับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ เราได้อ่าเครื่องดื่มกับขนมที่เราสั่งแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาด้านนอกค่ะ มานั่งชิลๆชมวิวสวยๆดื่มด่ำกับบรรยากาศ
ถ้าไม่ต้องกลัวคนอยู่ด้วยมีแค่เราสองคน
<laughs> ดื่มด่ำกับธรรมชาติค่ะ นั่งดื่มกาแฟตรงไหนก็ได้ค่ะ โอ้มันสวยไปหมด นี่ เห็นไหมคะ สวยไปหมดทุกที่ร่มรื่นไปทุกที่นะคะ มาค่ะดื่มกาแฟกันค่ะทานครัวซองนะคะ
แมวหลอดก่อนหลอด พี่แมวหลอดก่อน
อ๋อค่ะ นี่คือเครื่องดื่มและขนมที่เราสั่งวันนี้นะคะอันนี้ครัวซองค่ะ แล้วก็ตรงที่มีวิปครีมนี่คือ Black Forest ค่ะ อันนี้จะเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะ
เอาเลย
อาชิมทีนี้อันนี้คือ เครื่องดื่มที่เขาเรียกว่า Black Forest ของที่นี่นะเป็น Special เป็นเครื่องดื่ม ที่เป็นเมนูพิเศษของร้าน Black Forest นะคะ อืมเป็น เป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเย็นแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยวิปครีมนะคะ แล้วก็มีเชอร์รี่เชื่อมนะคะ อ่า นี่ อร่อย
นะคะ กินครัวซองโชว์ก่อน
อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราชิมครัวซองค่ะ
ชิมดู
เดี๋ยวชิมครัวซองว่าเป็นยังไง ครัวซองอะไรไม่รู้ไม่ได้อ่าน มีหลากหลายครัวซองนะคะ นี่ค่ะ ครัวซอง อืม อร่อย
อัลมอนด์
อืม ครัวซองแอลมอนด์ค่ะ อร่อยนะคะ confirm ค่ะ เอ่อ Black Forest ที่พัทยานะคะ เครื่องดื่มอร่อย ครัวซองก็อร่อย บรรยากาศเกินคำบรรยาย ใช่ไหมคะ เกินราคา
ราคาหลักร้อยวิวหลักสิบล้าน
ค่ะ ราคาหลักร้อยนะคะ วิวหลักหลายล้านนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาค่ะ มาเช็คอินที่ Black Forest Cafe and Restaurant in Pattaya ค่ะ confirm ค่ะ ดี คุ้มค่าคุ้มราคา ที่นี่ Black Forest นะคะ เป็นคาเฟ่และร้านอาหารที่พัทยาค่ะ